หรือว่าฟิลเตอร์ฟิลเตอร์นี้ดูไม่รอด
เฮ้ยแสงดีนะพี่ว่ามาค่ะคนเดียวมา
ใครบอก
ผู้บอผู้บอไม่ใช่ไอบอผู้
ไม่ได้หนู
ผู้บอกผู้บอก
บอ
อ้าวน้องหนูอะ
เอาด้วยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หมิวต้องเพิ่มฟิลเตอร์แล้ว
มันหลุดกล้องอ่ะ
จริงเหรอ
ดูยังดูแก่อยู่
Enhance
ไม่หลุดอ่ะ
Beautify
เพิ่มเอฟเฟกต์อีกไม่ใช่เอฟเฟกต์ฟิล เตอร์
Make up อย่างนี้เหรอ กดไงเฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
ใส่แอปด้วย
วันนี้แสงดีเออพี่ดิวพี่ดิวกับ
เติมเสร็จแล้วบอก Hi พี่ดิว Hi พี่ดิวฮัล
หมิวมาถ่าย
มีคนบอกไฮพี่ดิวค่ะฮัลโหลค่ะ
โหล
เอา
พี่
ให้
พี่หมิวสวย
น่า
กล้องกล้องพี่อ้อมอ่ะ
มาก
ถ่ายไอ้ไลฟ์กันอยู่
อยากดูหลิงออมค่ะคุณดิว
ไม่ไม่ไลฟ์อยู่เหรอ
ดูหลิงออมไม่ได้ค่ะตอนนี้ดูหมิวกับลีน่าก่อน นี่
เอ้ย
ดิวดิวหมิวดิวหมิว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวดิวเดี๋ยวดิวลี่เขา
หมิวใส่ฟิลเตอร์เพิ่มยัง
พี่ดิวหนูว่าทำไม่เป็นอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่า
no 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 no
เฮ้ย ลี่กลับเมื่อไหร่อ่ะ
พี่ดิวตกใจ
รีบกลับนานค่ะ
ดิวลี่ฮะกลับเมื่อไหร่
enhance effect
รีบไปครึ่งเดือน
ดูยังดูแก่อยู่เลยหมิว
พี่ดิว ทำไงอันนี้เด็กสุดเลยแต่มันเป็นแบบฟิลเตอร์อย่างนี้เลยนะ
นี่สามร้อยแล้ว
เฮ้ย
ถ่ายถ่ายถ่ายรูป
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปเอา
เอาวางวางวางให้เขา
เขา
วางก่อน
ดูเราถ่าย
ไลฟ์
วาง
รูปกัน
อ่ะเขาไลฟ์อยู่พี่ไม่เข้า
อุ้ยทำไมหัวเหม่งอย่างเงี้ย
เพราะว่าแสงลงค่ะ
เหรอคะ
ลีน่าขึ้นมานี่
พี่อ้อย
เขาไลฟ์อยู่อ่ะ
ลีน่าขึ้นมานี่
อุ้ยมีอันนี้ด้วยทอยทอยอะไรก็ไม่รู้
เอาโทษโทษโทษเจ็บไหมไม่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 ดู
อ่ะจบไป
Chaotic
นั่งนั่งค่ะ
Chaotic สุดๆ
อุ้ยน้องกลิ่นน้ำหอมคุณมาก
เอออ่ะอันนั้นอะอะไรนะ
หอม
ต้องไกล
คุณมากหนูเคยใช้
เอาขวดสีขาว ยี่ห้ออะไรนะเอาลืมดิ
แล้วถอยไกลขนาดนี้ดูก็มองไม่เห็น
อะไรอะ
ไม่เห็นจริงด้วย
นวาเลือกให้
ไม่เห็นอ่ะ
โซโซ โซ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 เดตอะไรนะ
ไม่เห็นอ่ะ
โซเลเน่ใช่ใช่ใช่ทำ
โซเลเนสอะไร
ลีน่าบังอาจ
บอกค่ะทำ
เออ Tom Ford ใช่
อ่ะ
yes yes
โอ้ยหน้าฉันเหมือนใส่แอปเลย
มีหมิวคนเดียวที่พร้อมมองกล้องตอนนี้
ใช่เขาใส่แอป
ไม่หน้าอ้อมอ่ะมันใส่แอป
เขาบอกว่า
ญี่ปุ่นก็ปีนด้วย
งานบอลสีอะไร
งานบอลสีอะไรคะคุณดิว
เรารู้แล้ว
เนอะ
บอกสิ
หมิวลีน่าหมิวสีแดงค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ ลีน่าหมิวสีแดง
Really I don't know.
ทำไมหมิวรู้ดิวไม่รู้
เพราะว่ามีคนบอกอีกที
เฮ้ย เออคุณเป็นผู้บริหารช่องนะคะ
เออ
อ่ะเราถ่ายรูปก่อนค่ะ
คุณผู้บอกคะ
อ๋อแล้วหลิงออมเสียเงินอย่างเงี้ยเหรอ
พี่พี่ลีน่าคุณดิว
ถ่ายรูป พี่ก่อนอ่ะไปค่ะ
มา
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามพี่อ้อมพี่พี่อ้อมถามจะ save อัตโนมัติใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ save ค่ะ
หนึ่งสอง สวยทุกท่านเลยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยพี่ดิวหกร้อยสามสิบแล้วหกร้อยยี่สิบเก้า
โทรศัพท์พี่ดูอยู่ไหนนะ
สวัสดีค่ะ ไอ จี ของ
TikTok ค่ะ TikTok
อ่า TikTok TikTok หมิว
ขออีกทีหนึ่งนะ
เจ็ดร้อยแล้ว
กล้องกล้องอ้อมสวยมากเลย
อ้าวพี่ดิวทำไมหันมาหาหนู
อ้อม แอปแอป
หนึ่งสอง หนึ่งสอง สวยทุกท่านเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
เนี่ย
เอาลีน่า
ะ
นี่ลีน่าลีน่าก็ตัวหนักเหมือน
บังสวย
ลีน่
กันนะ
พี่ดิวจะดูแล
า
พี่ดิวบอกว่าโดดตัวน่ะ
พี่ดิวจะดูแล
ลีน่าตัวหนักมาก
น้องหมิวเอง
พี่ดิวช่วยช่วยสงสารหนูด้วยพอบอกพี่ลีน่าหนักมากหนูนั้น เหมือนตึกเลยอะ
ไม่หนัก
ไม่หนัก
พี่ดิวจะพี่ดิวจะทักเข้าแอปให้ค่ะพี่อ้อย
นี่นี่นี่
อารีน่าอยู่นี่
ที่สูงสุดเลย
น้องไปไหนอะ
น้องอยู่ด้วย
ยืมมา แล้วปีนไปดูนะเอาปีนปีนเออทำไมพี่อ้อมปีนพี่อ้อมไม่เดินอ้อมตรงนี้ก็พี่อ้อม
อ้าวเริ่มปีนป่ายกันแล้วค่ะทุกคน เราควรเอานี้ออกนะ มันแบบมันเป็นฟิลเตอร์เกินไปหรือเปล่านะ
นี่เก้าร้อยแล้ว
โอ
กล้องกล้องพี่อ้อม
้
พี่ดิว
มาสวย
ไม่เพราะดูมองไม่เห็น
นั่ง
ได้ค่ะ
พี่ดิวเข้ามา
สวย
ไม่ no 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 อย่างนี้
เร็ว
ใส่แอปค่ะ
แหละ
พี่อ้อมอยู่ไหนกล้องพี่อ้อม
ว้าย
อยู่นี่ค่ะพี่อ้อย
น้อมน้อมอย่าอยู่ข้างหลังหนูน้อมตัวเล็กกว่า
โอ้ยพอน้ามาก็หน้าเหม่งเลย
เออนี่
สวยค่ะ อุ้ยขอโทษ
ไปไหนแล้ว เอ้า
เราต้องอ่านซีรีส์จอนเมื่อไหร่ครับ
เอ้า
ปีนี้ค่ะ
ปีนี้ไหมคะ
ปีนี้
ปีนี้ค่ะ อยากดูซีรีส์แล้วค่ะ รอดูเลยนะคะ
แสงมันตกว่าตรงเนี้ย
คุณหนู
ใช่แสงมันตก
กับพี่
อะไรอ่ะ
ให้เขาทำให้เขาทำอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
Swipe C filter comment นี้อ๋อ อ๋อ ไปดูคอมเมนต์ตรงนี้ได้ค่ะ อ่านคอมเมนต์อย่างนี้ได้
โอ้มันอ่านแล้วมันก็ไม่เห็นเขา
พี่อ้อยจะ birthday ใครคะ
อุ้ย
ไม่ใช่
อ๋อแสงมันสว่างไป
แสงมันเปิดน้องน้อง
หรือต้องไฟนี้ค่ะ
เชียร์น้องหมิว
อุ้ย มืดเลย
มืดเลย
อันไหนเดียวกัน
เปิดค่ะพี่อ้อย
แบบเดิมเมื่อกี้ค่ะ แบบตา
ไฟตอนนี้ต้องอย่างนี้
แบบตาตกๆนั่นแหละค่ะ
ต้องอย่างนี้ค่ะ
เออใช่
แสง
สวยเลย สวยเลย
พี่ดิวต้องแต่งหน่อยนะ
ได้
ไม่สวย
ตั้งไว้ สาระวันนี้ของวันนี้ intention ในการไลฟ์ของเราคืออะไรคะ
หมิวอยู่หน้าสุดอะ
ไอติม
โอเคปะ
พี่ดิวหนูแบบบึกอ่ะ
โอเค
ถ่ายใหม่มะ
เออสงสารดูเถอะพี่ดิว
ใช่ดูเห็นแล้วล่ะ
ทำอะไรกันคะ
ดูก็เลย ดูก็เลยต้องพูดความจริงหมิวอยู่หน้าสุดทำยังไงดีจะถ่ายใหม่
ทานข้าวรอเวลา
อะไร
ทานข้าวรอเวลานะไปเที่ยว
วันนี้นะอ้อมจะแอบหนีนาวาค่ะ
หนีไปเที่ยวตอนลูก
หนีนาวาไปเที่ยว
ไม่สบายอีกต่างหาก Happy Valentine ค่ะ คุณอ้อมน่ารักเหมือนเดิมอ้าวขอบคุณค่ะดีใจเขารู้ยังรู้จักกันอยู่
คุณอ้อมน่ารักเหมือนเดิม
น้องเข้าไปแล้ว
ยังรู้จักกันอยู่ โอ้โห รุ่นหมิวแล้วไม่น่ารู้แล้วไง
อุ้ยใครบอกน้องอ้อมดังจะตาย
อุ้ยจริงเหรอ
อืม
เฮ้ย
ยังไม่ค่อยดี
มีใครรู้จักนะอ้อมพิยดาไหมคะ
เดี๋ยวเขาบอกไม่รู้จักนะเขาอายเขา
บอกไม่รู้จักด้วย
เฮ้ยโหชอบใส่มาวินมาเลย
ไม่หนูอะ
ชอบมากตอน นี่จำคุณอ้อมได้นะ
โอเค ทำไมเรียกนะ
ทำไมเรียกนะ อ๋อน้าอ้อมเป็นเพื่อนของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
แม่หมิวว่าเป็นเพื่อน อ้อมเองแหละ
อืมแต่เรียกน้าอ้อม
อ่ะ บอกไปเลย
<laughs>
แม่หมิวกับพ่อหมิวว่าเป็นเพื่อน พ่อเป็นเพื่อนรุ่นพี่ค่ะแม่เป็นเพื่อนกัน
พี่น่าเขาบอกให้เราทำหัวใจ
หัวใจอะไร
หัวใจมีกล้าม
โอ้ยหัวใจแข็งแรง
<laughs> หัวใจมีกล้าม
น่ารักจะตาย
จริง ดีนะ ดีนะ
วันนี้น้องหมิวนะว่าลีน่า
หัวใจมีกล้าม
รอดูเป็นกำลังใจให้สองคนนี้นะ
ขอบโอ้ยทุกคนวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานะคะ มาเจอพวกเราได้ที่งานบอลช่องสามค่ะ
เออดีมาก
สแตนพวกเราชื่อว่าลีน่าหมิวสีแดงนะคะทุกคน
หรออ๋อสีแดงแล้วคนอื่นใครมีสีแดงอีกบ้างคะ
หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
มีใครสีแดงอีกคะ
มีแค่ลีน่าหมิวค่ะ
เอามีมีอยู่
พูดได้ไหมคะ
สีน้ำเงิน
พูดถึงหลิงออม
หลิงออมได้
หลิงออมพูดได้ใช่ไหม
ได้
หลิงออมด้วย
อ๋อเราสีแดงหมดเลยเหรอคะเราสีแดงใช่ไหม
หลิงออมสีแดง เอาละผู้บริหารชอบบอกว่าถ้าจำไม่ผิดหลิงออมก็สีแดง
แล้วพวกเราก็สีแดง
ถ้าจำ พวกเราก็สีแดง
สีน้ำเงินมั้งอะไหล
มีสีแดงมีมี
อ่าน
สวยทั้งคู่เลยค่ะ
เนี่ยเขาต้องอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบไงลูก
อ่ะเราต้องอ๋อ
ลูกอะต้องอ่านคอมเมนต์แล้วลูกก็ต้องตอบ
นี่นี่นี่ สวยกินคนมากแม่โอ้ยมันคือสีแดงแข่งกันสวยเปล่า คืออะไรอ่ะ
นี่นี่เขาต้อง
คุณดิวไปไหนคะ
คุณดิวไปห้องน้ำค่ะ
เออใช่พี่ดิวไปเข้าห้องน้ำคน
อันนี้คืออันเนี้ย
อ้าว
ทำไมกลับไปนี่เราอ่านเราอ่านอันนี้เราอ่านนี่ไงเราอ่าน
เพราะอันเนี้ยอ่าน คืออันนี้มันก็อ่านเหมือนกันอ้อมแค่แบบ อันนี้มันเล็ก
เหรอ
อันนี้มันใหญ่
อะไรหมิวยังไม่แก่เลยนะนะยังเห็นเลยนะ
อ๋อหนูสายตาสั้นอ่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
พูดเก่งมาก
หนูเหรอ
เดี๋ยวให้พูดเดี๋ยวเรานั่งเงียบ
อ่ะทุกคนพี่หน้าของหมิวพูดเก่งมากจบละ
หมิวลีน่า หมิวลีน่าไปด้วยลีน่าไปด้วย
ไปไหนคะ
ไปงานบอลค่ะ
ไปไป
ไปไปค่ะไป มีลีน่ามีหมิวมีหมิวมีลีน่าไม่มีหมิวไม่มีลีน่าไม่มี
ไม่มีลี
เออ
ลีน่าไม่มีหมิว
น่าไม่มีหมิว
เออ
ถ้าไม่มีหมิวลีน่า แปลกแปลกเอาใหม่คิดไม่ออก
เอาคุณดิวกลับมาแล้วคุณดิวกลับมาแล้ว
คุณพอมาแล้วคุณพอมาแล้วค่ะ
พอมาแล้ว
เขามองเขาเราหันมานี่ถ่ายที่เดิมเอาไปไหนละอ่ะพี่อ้อม
พี่ดิวเขิน พี่ดิวอย่างแหงนมากหนูอ้วน
ดูชอบ
ไม่ตามจริงแหงนได้นะเพราะว่าแสงอะสวย
โอ้ยโทษโทษโทษ
อ๋อเหรออ่ะงั้นหนูหนี
กว่า
เอ้าแล้วจะไปไหนเล่า
น้าอ้อมไป
นี่น้องอยู่นี่โอเค
อ้าว
ไม่
นี่ไง
คุณดิวเข้ามาสิคะ
ไม่ไม่เข้าอยู่ฝั่งนี้
โอ้ยสายตาก็ยาว ทั้งยาวทั้งสั้น
อ๋อเราต้องใช้
อะ
กะไม่ถูก
แสงแบบที่มัน clip on อะ
อ๋อ จริงๆเราต้องพกไฟที่มันพกพาค่ะ ที่มันแบบติดตรงนี้แล้วก็แบบ
เออ ใช่ ไลฟ์เป็นอาชีพ
รู้แล้วพี่เดียวหนูยืมนะ
โอ้
ได้
เอาไปฉายใช่ไหม
ยาโอ้เอ้า
เอ้ยเอ้า
เอ้า
ใช่ใช่
นี
เอ่อ
เราจะตั้งยังไงอ่ะเราจะตั้งยังไง
โชว์
แล้วก็หล่นนะตุ้มในนี่
แล้วก็หล่นใช่
อุ้ย
ถือให้มันถือให้
อ่ะ พี่หน้าฝากแป๊บนึงนะเจ้าทิชชู่
ให้มันชนกัน
รู้เลยว่า
นั่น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 
มันซับหน้าอย่างนี้ ต้องทำไงอ้อมถือให้
นี่เนี่ยเอาเอาไว้ตรงนี้ก็แค่นี้ค่ะ
มันไม่มันตั้งไม่ได้อ่ะ
มันอยู่ไม่ได้ไงฉันถือให้
โห นี่เราใช้ผู้บริหารพารากอนเลยนะ
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูถือได้ค่ะ
หนูหนูพูดมา
หนูพูดไป
อย่างนี้แสงดีอยู่
โชว์ตัวหน่อยค่ะ
เอาทำไงดีอ่ะ
พี่ดิว introvert พี่ดิวค่ะ พี่ดิว introvert อะ
Introvert เอาสวยเลย พี่อ้อยทำไงดี
ดูที่สุดที่สุด
เนี่ยแต่ว่าอย่างนี้แหละไม่เป็นไร
เอาไอ้ต่อมาถือไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
สวัสดีน้องหมิวเอ็ม from บางอ๋อ from บางแคเอ้ยวันนี้มี
งาน
รู้จักดิวสำสำโรงไหม
คนสอนหนู
<laughs>
ฝากถามแฟนคลับ
พี่อ้อมบอก เดี๋ยวเขาจะ
ใช่ให้พูด
หยุดหยุดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ ปิดไลฟ์เลยนะ
เอาไม่พูดไม่พูดไม่พูด
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
เดี๋ยวคนมันตามไป
อ๋อเดี๋ยว
อ่านไม่ทันคือพอจะอ่านแล้วมันก็แบบน้องคุณอ้อมนาวา น้องนาวาล่ะคะ
อ๋อน้องนวอยู่บ้านกันนะ
ไม่สบายค่ะ
อ่ะพี่อ้อมพี่อ้อมบอกดีกว่าเดี๋ยวพี่อ้อมจะไปไหนต่อเหรอ
อุ๊ยอุ๊ยมีคนเขียนว่าพบหมู
บอกไม่ได้ใช่ปะ
ไป
เด้ง
นี่ไง
เอ้านี่ไงหมู
ไม่
นี่ไงหมูเด้งอีกแล้วหมูเด้ง
เด้ง
ตอน เอออ่านไม่ทัน
ตอนนี้เปิดกล้องหรือยัง
เออ
มาไลฟ์นานหรือยังคะมีแฟนเมื่อไหร่
เปิดกล้องนี่ยัง
เปิดกล้องแล้วใกล้ใกล้เปิดกล้องแล้วใช่ไหมบอกสิมีแฟนเมื่อไหร่
คะ
จะเปิดกล้องยังคะ
นี่เขาถามว่ามีแฟนเมื่อไหร่แล้วน้องหันมาหาหนู
เอ้าอันหนูก็ไม่รู้จะตอบอะไรหนูก็หันไปอย่างนี้เลย ให้หนูตอบว่าอะไร
ก็เราเป็นแฟนกัน แต่เราเป็นแฟน เราเป็นแฟน เพลงเขาจะรู้จักไหม
คุณลีน่าคุยหน่อยค่ะ ไม่เราเห็นน้องพูดไงเราก็เลยแบบอุ้ยให้น้องพูดดีกว่า
โอ้ยมีแต่คนอยากเข้าบาไซ ทุกคนเข้าเลยบาไซ
บาไซคืออะไรอ่ะ
เข้านิเทศดีกว่า
คณะหนูที่จุฬา
คณะค่ะ
พี่ลีน่าอยู่นิเทศนะคะทุกคน
อ๋อ
นิเทศจุฬาเหรอคะ
ใช่
ใช่ค่ะหนูก็อยู่จุฬาอ๋อไม่
อ๋ออยู่นิเทศทั้งคู่
หนูอยู่บาไซจุฬา
บาชายอ๋อ
อ่ะทุกคน
คอม คอมเมนต์เร็วมากเลยอ่านไม่ทัน
จริงคอมเมนต์เร็วมาก
อยากอ่านไม่ทันละ
เขาถาม
กำลังจะอ่านมันขึ้นไปแล้ว
แฟนมีตคุณดิวคะเขาถามมีแฟนมีตไหม
แฟนมีใครลีน่าหมิวเหรอ
ลีน่าหมิวสิ
ลีน่าหมิว มีค่ะ ละครยังไม่ออกเลยแฟนมีตแล้วเหรอ
มิวใช้ลิปอะไรคะ
ฮะ from from ฟิลิปปินส์
มั่วไปหมดเลยค่ะวันนี้
เมื่อกี้มีแฟนคลับ from ฟิลิปปินส์
Hi Filipinos Malaysia เมื่อกี้มี Malaysia ด้วยค่ะ อยากติดบาไซโอ้ มีแต่คนเขียนบาไซ
พี่ดิวเขาถามว่าเรามีโชว์ไหม
บาไซล้นตลาดแล้วตอนนี้
โชว์อะไรหรอ
โชว์งานบอล
พี่ดิว where are you
มีมี
พี่ดิวค่ะ
คุณดิวต้องมาแล้วค่ะ หมูเด้ง หมูเด้งมา
หมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้ง หมูเด้ง
พี่ลีน่าหมิวหมิวแบบมาพี่น่าไปไปไป
คุณดิวเข้ามาแล้ว
ถึงถึงตาถึงตาแล้วค่ะ
ไม่คือจะอ่านเฉยๆ อะไรอะหลีจุฬาอ่านไม่ทันว้ายมาแล้ว
ดิวอะชอบหนีกล้องพี่หน้าไปหนึ่งสองสามโอเค อันนี้คือไฟลง ไฟตก
ไปตก
ไฟไฟตกหัวเลย
เนียนนะพี่หน้าเนียนอะไรเราเนียนอะไร
หน้าเนียน
ไม่เมื่อกี้หรือเปล่า
มีต้องพี่พี่อ้อยต้องมาถ่ายรูปกันใหม่มา
ถ่ายหน่อยสินี่เราใช้ผู้บริหาร
จริง
พี่อ้อย
พารากอ
ถ่าย
ว่าทำอย่างนี้ดีกว่าวันนี้มาพี่อ้อยถ่าย
นเลยนะ ถ่ายแล้วเราจะเอาลงอย่างเงี้ย
ไม่อยู่
เอ้ยพี่ดิวรู้แล้วไว้ไว้ตรงไว้นี่ไว้นี่ไว้ข้างหลังนี่
ไม่แสงมันเปลี่ยน
นี่แล้วก็เอานี้ทับ
อ๋อ
นี
เออ ก็แค่เนี้ย
่
แล้วแสงมันช่วยมา
ช่วยค่ะ แต่เราถ่ายรูปใหม่กันอีกรอบไหมคะ
เออ
แต่ดูจะต้องใช้กล้องดูถ่ายอ่ะ
แสงมันสว่าง
อ๋อโอเคงั้นเราปิดไลฟ์ไหมคะ
ไม่เอาก็เอาเอากล้องนี่ไงกล้องกล้องอ้อมมาสวย
ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่คนสองพันแล้วนะเขาสามาแล้วปิดเลย เอาคุยอะไรอีกสักนิดนึงสิ
เออ
สวัสดีค่ะทุกคน อยากจะตอบคอมเมนต์มาก แต่ว่ามันรันเร็วมาก
เจอกันยี่สิบเก้า
อย่าเพิ่งไปค่ะ
เจอกันวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา
เขาบอกอย่าเพิ่งไป
ยี่สิบเก้าไปไหนคะ
งานบอลช่องสามนะคะทุกคนทุกคนขึ้นสแตนพวกเราได้นะคะ
สแตนลีน่าหมิวสีแดงนะคะ อยาก
มันบอก
ลกลกลักลกลักลิกลักลัก
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปเห็นไหมอย่าเพิ่งไป
แต่เดี๋ยวร้านเขาจะไล่เราออกแล้วนะ ร้านจะปิดแล้ว จริงๆร้านปิดแล้ว
อยากเห็นพี่ลีน่าหมิวร้องเพลงงานบอล
ได้
ได้ไหมคะ
อ้าวได้ไปแล้ว
พี่ดิวเพลงอะไรจำชื่อได้ไหม
ได้ไหมคะคุณดิว
อะไรนะเพลงอะไรหรอ
เขาไม่ได้ร้องเขาแค่ไปโชว์ตัวหรือเปล่าคะ
จำไม่ได้
พี่ดิวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามพี่บุ๊ค
เพลงอะไรนะ บุ๊กจำจำบุ๊กจำได้เหรอ
น้องมาเร็วเข้ามาเลย น้องมา
ไม่ไม่ไม่น้องอ้อมมาอ่าน
หนูอ่านไม่ทันอ่ะ
อะไรอ่ะ
มีแต่คนบอกอยากติดบาไซเหมือนพี่หมิว
อะไรอ่ะ
ให้คุณดิวอ้าวไปแล้ว
อ่านไม่ทัน
อ๋อ บอกว่าร้านจะปิดให้คุณดิวซื้อร้านเลย
อ๋อ
อ้า
โอ
ว พี่ดิ้วชอบร้านหนึ่ง
เทคโอเวอร์เลย
เฮ้ยดีนะพี่ดิวหนูว่า
อย่าท้านะ
อย่าท้านะพี่อ้อย
อย่าท้านะซื้อเลยนะ
ผมทำมาแล้วนะ
ทำนะ
น่ารักทั้งสอง
น่ารักทั้งสองคน สี่คนนะคะ มีพี่ดิวแล้วก็มีน้าอ้อมด้วยค่ะ
สองคนนี่คือสองคนไหนอ่ะ
แต่ว่าไม่เข้ากล้อง
พี่ดิวหนึ่ง สอง
อย่านะ
น้าอ้อม
อย่านะ
น้องโอเค
พี่ดิวไม่
น้องโอเคอยู่ตรงนี้พอแล้ว
เอาเอาได้จ้าเอ๋
อุ๊ย
เอ๋เอ๋
ไฟหายเลย
ไปหายที่
เอาเอาตายละโทษ อ่ะ
รอติดตามรีดรีดสวยมากครับสีท่านอืมมีคนทำสีท่านเลยค่ะ
รอติดตาม
อุ้ยมีคนบอก see you Feb twenty-nine
Feb twenty-nine
March <laughs> March not Feb
เออใช่
March not Feb
มีนาเดือนหน้าค่ะ
เดือนนี้ไม่มี
พี่ให้ไปไหมพี่ให้ไปไหมคะ
ปลายเดือนนี้ไม่มี
อุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะ นี่ฟิลเตอร์เราเหรอ
เดือนนี้ไม่มียี่สิบเก้า
ไม่ อันนี้คือได้เงิน
อ๋อ ได้ของขวัญนะคะ
ค่าของขวัญเราได้เงินนะ
ขอบคุณค่ะ
อู้
มีไหมพี่
อ่านทันไหมคะอืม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  โทรศัพท์เอาไม่ทัน งานบอลมีโชว์ไหมคะ มีค่ะ มีค่ะทุกคน
หมิวลีน่าโชว์ไหมคะ
ลีน่าหมิวโชว์ค่ะ ใช่ไหมคะผู้บอ
ผู้บอเออผู้บอ
ใช่
ผู้บอหมูเด้ง
จุฬาน่ารักไหมคะ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอย่างเงี้ยก็ได้สตังค์ด้วยนะ นาเพิ่งรู้รู้ไหม
จริงเหรอน้องเคยไลฟ์ป่ะคะ
เคยไลฟ์กับนาวา ได้เงินมาแปดร้อยบาทเนี่ย
แปดร้อยบาท
ต้องค้างอยู่งั้นไม่เคยไลฟ์อีกเลย
โอ้ อืม เมื่อกี้อันทำ
โนไม่ได้
อ๋อไม่ใช่แล้วเหรอ เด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 
พี่ติ๊กเอาไฟกล้องติ๊กมาแทนหน่อย
ปิดเลยไหม
อะไรนะ เอาไฟมาแทนหน่อย
ร้านจะปิดยัง
อ๋อเหรอถ่ายรูปแบบ
ร้านจะปิดแล้วเพราะว่าจริงหมิวว่าร้านจะปิดละ
อะไรไม่รู้
ทุกคนเราอีกแป๊บหนึ่งจริงๆเราจะต้องไปแล้วเพราะว่าเราจะโดนไล่ออกจากร้านหมิวลีน่าได้ไหมคะ อุ้ย ลีน่าหมิวสิ เงียบนะ
โอเคมาพี่อ้อยเข้ามา
พี่เดียวพี่ลีน่าบอกไม่มี energy หนูก็หนูก็ energy อยู่คนเดียวเลยเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยหนูย้ายที่นะอ้อมมา
ไม่ไม่ไม่เอาตรงนี้
ไม่ไม่ไม่นะอ้อมบอกว่า
ตรงนี้ได้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่เอาไม่เอาอุ้ยอุ้ยขึ้น
ไม่เอาไม่เอา
เมื่อกี้มันสูงไปอ่ะ
มาค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่
ดีดีทุกคนบังหนูไว้
โอเค พี่อ้อมค่ะ โอเค
ได้ไหม
พี่อ้อยตกค่ะ โอเคค่ะพี่อ้อย
นะ ตกไฟเหรอ
โอ้แขนแขนอันนี้
ทุกคนพร้อมนะคะ
ตกไฟเปล่า
โอเค หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าหน้าหน้า
เดี๋ยวลีน่าตก
ตกไฟเปล่า
ได้ไหมได้ไหมอ้อมได้ไหม
หน้า พี่อ้อยพี่อ้อมโอเคโอเค
อ่า
ตกไฟป่ะ
ทำไมหน้ามีหน้าหน้ามีอะไรคาด
ไอ้นี่ป่ะอ่ะปิดป่ะ
เออไฟเก่าอ่ะไฟ
เออดีกว่าค่ะ
เออ
ดีกว่าดีกว่า
ปิดอันนี้ไปเออ
แล้วเดี๋ยวเพิ่มแสงตรงนี้ โอเคหนึ่งสอง รูปนะคะหนึ่งสอง
ของพี่ดิว
ทำไมบุ๊กเอาแนวตั้ง
ไหนไหนขอดูหน่อยคะ
ของเสื้อหรอ
เอาแนวตั้ง
แนวตั้ง
ของของของลีน่า
มันต้องเก็บแขน
ไม่เป็นไร
น้าอ้อมมาทำงี้
เออเก็บแขนนาไว้เดี๋ยวแขนนาร่วง
นี่นี่นี่
ได้ไหม
ได้ค่ะโอเคหนึ่งพี่พี่อ้อมโอเคค่ะหนึ่งสอง มิวเหลือบโอเคหนึ่งสอง สวยทุกคน
เออ รสไหม
ได้ไหม
โอเค โอ้ much better
ไม่ได้ดูว่าดูหลัง ดูว่าดูหลังงอ
อ่ะทุกคนยืด
อ่ะเอาใหม่ทุกคนยืด
ยืด
ยืด
คนยืด
เรามีพยานเยอะนะตรงนี้
อกตั้งเร็ว
ได้ไหม
หนึ่ง หนึ่งสอง โอเคค่ะ หนึ่งสอง
ได้ไหม
พอได้
เออ
เออใส่แอปหน่อยแล้วกันจะได้แบบตรงปก
ใช่แล้วก็ไปใส่แอป
โอ้โหนี่นี่นี่ดู
ไม่ดู
นี่
เอ้ยโอ้ย
เอ้ย
ตุ้ม
หน้าไม่ค่อยได้เลยนะอ้อม
ตุ้มตุ้มนะจ๊ะ โอเคนะ ชอบ
ไม่ได้ทำ
เอาไลฟ์ต่อ
อะไรอ่ะ
อยู่นี่นะ
อ่ะทุกคน
ให้ดู
เอา
ทุกคนลาไหมลาไหมจนสามทุ่มแล้ว
เออใช่ทุกคนร้านปิดแล้วเราโดนโดนเราโดนไล่แล้ว
สามทุ่มแล้วค่ะ
อ่ะได้เวลา
อ่านไม่ทัน
อ่านไม่ทัน
ค่ะ
ทุกคนโอเค bye bye นะคะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ วันนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากเนาะ
ของดิวพี่อ้อน
bye bye
พี่ดิวก็ไปใส่องค์ใส่แอปกล้องกล้องพี่อ้อมมาสวย
เจอกันวันที่ ยี่สิบเก้า March นะคะทุกคน
เดี๋ยวอ้อนส่งให้
เอาไหนอะ
อันนี้ค่ะ
อืม
ก็เพราะว่ามันนั่งอยู่ตรงนี้
ไม่ไม่แอบเหรอ
bye
ได้ยังไงวะ